สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับบรรยากาศตอนฝนตกนะครับหน้าหนาวนะฮะแต่ว่าฝนตกงงกันครับผมวันนี้เขาจะมาเฮ็ด ซุปบักเขือ อันดับแรกเขาก็ต้มน้ำเอ้ยต้ม ต้มบักเขือก่อนนะครับผม ให้มันเปื่อยๆเนาะ มีซุปบักเขือแล้วก็ต้องมีทอดหมูแม่นบ่
เนื้อจ้า
เนื้อบอกวันนี้จะทอดเนื้อนะครับเนื้อสดๆโอ้ของวันนี้อาหารอีสานจังหน่อยนะครับผม เขาก็ตำบักพริกไปน้ำนะครับเนาะเฮ้ยผมแม่นตำ
กระเทียม
ตำกระเทียมใบหยังเกาะใบมักนี่บ่
ใส่จ้า จ้า
บรรยากาศเนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ผักกับเฮานะฮะ ผักกับแกมเฮาก็จะมีสะระแหน่อันนี้ผักกาดหินบ่ ผักกาดหินเนาะนี่ผักกาดหินไปกินกับแกมนะครับผม
แม่นจ้าผักกาดหิน
ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนขั้นต่อไปครับ ตอนนี้กำลังหมักหมูนะครับผมเดี๋ยวจะใส่กระเทียม
เนื้อเนื้อจ้าเนื้อ
เฮ้ยกำลังเนื้อ ลงลงแต่หมูนะกินแต่หมูหลาย นี่กระเทียมที่เขาตำแล้วครับมันจะเอาไปคลุกมันจะได้หอมมันบ่
แม่นจ้ามากระเทียมหลาย
กระเทียมคือ กระเทียมคือสิ่งหอมป่ะ กระเทียมกับกระเทียมมันเนาะ
แม่น
เออ
กระเทียมกับกระเทียมบ่แม่นหอม
เออ
มักกระเทียมจ้า
เพราะมันตำกระเทียมใส่เพราะมันตำกระเทียมใส่อะไรสิหอมมันนะบ้า ครับผม มาบันก็คลุก
คลุกคลุกแยกต่างหากแล้วจ้าเพราะว่าสิ
คลุกแยกว่ะ เป็นก็คลุกแยก
สิเจียวค่ะ ถ้าถ้ามันติดเนื้อมันสิไหม้ก่อน
อ๋อ
มันสิทำให้ บ่สวย
บ่ใส่ยังน้อยในสัน
สิใส่อยู่จ้าจักหน่อยแต่ว่าคลุกอันนี้อยู่จ้า
บ่ โอเค
มันมีกลิ่นนำจักหน่อย
เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จนะครับไปเบิ่งตอนเสร็จ ครับผมเอาใส่พริกแห้งลงไปนะครับ อ่านี่สิต้มหมดนะครับผม แล้วแต่คนนะครับแล้วแต่คนมักสิขัวหรือสิ ปิ้งสิย่างก็ได้นะครับ ครับอันนี้ขัวเอ้ยต้มครับ ออกหอมครับเอาไปขัวนะฮะ หอมนี่สิขัวแม่นบ่
แม่นจ้า
ครับผม ขัวมันจังสิหอมของ ของการถือไฟเนาะ มันมีความใหม่แม่นจะหอม ปกติก็หอมอยู่แล้วนะ ก็จะไม่ต้องขัวเพราะมันเป็นหอม
อืม อืมมันเป็นหอมมันก็เลยหอม
อันนี้ปลาที่ครับ
ปลาทีบ่แม่นปลาทูปลาที
แมนปลาที่ตอนมีสามตัว
สามตัว
เนี่ยก็ต้มเหมือนกันครับ มุกนี้เขาเล่นเต้นจนจนเขาเอิ้นมุกอนุบาลครับแต่เขาก็เสเล่นเก่านะฮะ
เอาปลาทูดีกว่าใส่ทู
ปลาที่เลยตำไว้ตำไว้คนไว้ โอเคครับผมปลาทู่กับเปื่อยได้ที่แล้วครับ ก็จะตักออกนะครับผมจะพักไปก่อน
พักไว้มันใส่
โอ้เปื่อยดีป่ะ
เปื่อยผักเปื่อยเนี่ย
โอ้ขอความพอ เจอควันกับไฟฟ้าเลยครับ เอาตักพริกออกน้ำครับบัน มะเขือก็เริ่มใกล้ได้ที่เลยได้ฮะนี่มะเขือได้ใกล้ได้ที่เลยนะฮะ ตักพริกออกนะครับผมโอ้ไอไอหอนไหมเป็นฝ้าขึ้นมาเลย มะเขือแล้วก็เปื่อยเลยนะฮะเปื่อยแล้วครับบาดโอ้ฟังแต่ น้ำมันเดือดใส่มันเป็นไฟแล้ว ฟองมัวเลย ปลาเขาก็ฉีกไปเลยนะครับ แล้วจะคั่ว หอมไหมครับผมบาดเขาก็เตรียมคั่ว พริกหอมแดงกระเทียมนะครับ ใส่ลงไป
พริก พริกสด แล้วก็พริก
พริกจินดาแดงกับเขียว เอา
พริกแห้งต้ม
คั่ว เดี๋ยวมันใหม่จักหน่อยนะครับมันมีของกินของการใหม่หรือการย่างการขัวก่อนเข้าไปเอามาตำ ครับผมเรียบร้อย
เสร็จแล้วนะจ๊ะเนาะ
สุกแล้วไหม้แล้ว
มาตำบัด
ตำได้บัด ตำครับ ก็ตำปกติแหละครับผม ตำบ่อยมันก็ตำมันละเอียดมันพอถึงกับป่นนะฮะ ละเอียดพอดีพอถึง
พอ พอหยาบๆเนาะ
บ่หยาบหรอกครับละเอียดนั่นแหละแต่ก็มันขนาดป่นแบบ
ละเอียดนะ
ห้องเช่าน้อยๆ ใส่พริกแห้งลงไปครับ พริกแห้ง ที่เราต้มไว้กับปลานะครับ ใส่บักเขือลงไปนะครับ พริกละเอียดแล้วก็อีกใส่บักเขือด้วยมันกับเนื้อปลา
ใส่เนื้อปลาก่อนตัวคุณพ่อ
ใส่ได้ก็ได้เบิ้ลแล้วแต่
ใส่เนื้อปลาก่อน
เราใส่เนื้อปลาก่อน
แล้วก็ตำตำตำ
เอาเขือลง
มะเขือ
ลงสนกันเนี่ย
มะเขือที่ต้ม
เปื่อยๆนะครับ
ไปเปื่อยต้องไปเปื่อยนะบ่เปื่อยมันบ่แซ่บ
ก็ต้องตำมันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลองเยาะเยาะนะครับเยาะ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  เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม เราจะตักครับ
เผ็ดตะนายเด้อ
จัดอีกเมนูหนึ่งนะครับผม ทอดเนื้อ
เนื้อเนื้อเนื้อ
เนื้อนะครับที่เขาหมักไปแล้วนะครับผม เตรียมกระทะใส่น้ำมันก่อนนะครับ น้ำมันเดือดแล้วครับ ใส่เนื้อลงไปได้ไหม โอ้ย มันมัน หอมดีเลย โคตรหอมอ่ะ ต้องใส่บอกคำว่าโคตรหอม
หอมยัง
เนื้อนี่แหละขั้นเอ่อ
หอมยัง
ขั้นดอกกล่องได้อยากให้ได้กินน้ำเด้พี่น้องเอ้ย อีแสบเนาะ <coughs> ครับผม ให้ซุปเลยนะครับบัดนี้ เนื้อ อันนี้เป็นทอดหรือผัด
ทอดจ้าทอด
สุกแล้วครับบาน ตักขึ้นจาน เดี๋ยวไปกินกันเลยครับมาครับบัดแล้วแล้วเนื้อทอดของเรา เนื้อทอดเนื้อทอดเนื้อทอด กินกับซุปมะเขือทางเขาก็มีบักแตง ไอ้พวกนี้เสียว่าใส่หั่นใส่ละเขือ เหนียวห่อละหาคือเก่า นะ กินตรงนี้ครับ เบ้ย บักเขือแกงบักเขือ อืมอ่อน <coughs> ลองเหนือกันนะ อืม นุ่มแซ่บ กระเทียม อืมข้าวข้าว อืม เออ บรรยากาศ <coughs> ฝนตกเข้าตกเมื่อกี้ หน้าหนาวฝนตกนะ อืม บอกเลยคำใหญ่แห้ง ตอนนี้ อืม คำนึง อ่ะตัวพี่น้องนะ <coughs> พี่สังงามๆอันนี้เบาเบา ใหญ่พูดกินลง อืม